เอาหลักกินโกนเลยนะว้ายเมฆ ตักเหี่ยว
สบายดีเด้อจ้า
นั่ง
กินแล้ว
มานั่ง
หลักกินแล้วเมฆ
โอ้
หลักกินไปแล้วเปียงหนึ่ง
ย เอา
หิวแห้งเลย
จับเอา จับเอาเองจับเอาเอง จับเอา จับเอา
จับเอา ถ้าบ่จับให้ก็บ่กินเด้
ทิ้งไปเอาไม้อันนั้นมันจะไป ยังนะ ไม้อันเสียบเอ็นนะนะ สิเขียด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 อันนี้ออกพี่น้อง มาพี่น้องกินแตงโมเด้อ พาลูกหลานกินแตงโม เอาเลือกไป
นั่นเลยบ่มี นั่นเลยแม่นบ่
มาพี่มาพี่
V V V
เอาในออกเอาในออก
W ลู ลู
นั่น นี่ของเจ้านะ เอา กิน เบิดแล้ว กินเบิดแล้ว ในมัน กินไหมเอาในออกให้ได้หวานเนาะ หวานบ่คิง
หวาน
20,000ได้4หน่วย
อะไรบ่แซ่บบ่
หลับตาอีก มันบ่มีใน เห็นมีในบ่จัก แม่ละเคลียร์ในออกให้ มันกินง่าย
กินเป็นในเด้กินเป็นในแหละ เด้กัดแหละ
กิน ของแม่น
กัด แซ่บบ่แม่เนาะ
มุมเบิดปากใครกับมัน กินแบบนี้อะปากมุม
มุมนะแม่ โอ้ยทุกคนมุมปาก
เอาอันใหม่จ้ะ
เห็ดตัวใดบ่มีในน่ะบ่กิน
เอาไปกินของเอื่อย นี่กินของเจ้านี่
พี่
เอา อย่าในออก เอามากินได้ไหมแม่ บ่กินดอกอีแม่เอาเม็ดออกเบิดแล้วเพราะว่า
บ่คักนะแม่ มื้อในน่ะบ่คัก
หวานอีหลีโหลเนาะ
เนี่ยสิมากินขี้ปาก กินขี้ปากเอ้ย
อืม
แซ่บบ่ ได้ ส่งกลับคืนพุ่น อ่ะ เดี๋ยวคนมุมมุม
กินได้ไหมอันเจ้ากินน่ะแม่ กินแล้วก็
เอ้ย ยืดเหนียว ผักเนาะ เหนียวหลายแท้ๆ อยู่
ปีนี้บ่ได้กินจักจั่นซ้ำ ลาละ ลาทำไม มันอยากโอ้เลยเนาะ
ตั้งแต่เมื่อวาน
มันบ่ได้เกี่ยวมื้อใด
มันไปโมแต่โดนแล้ว โอ้ ไปแล้ว ไก่กิน
กินแล้วยังต้องสองหน่วย ผมเอามาผ่าอีก
ไปแล้ว เป็นเหนียว
อยากผ่าเบิ่งว่ามันอันแดงบ่ทุกหน่วยบ่ ไปเอามาดูหาขิง เอามีดมาพร้อม อยู่ในอ่างน้ำค่ะ มันบ่แดงแล้วไปเปลี่ยนแล้วว่า บ่แดงแล้วเอามาเปลี่ยนโลดแล้ว แม่ค้าบอกจั่งซั้น แม่มากินแตงโมอ่ะ อิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้วนะ
เอาของกินเข้าตู้ไว้ก่อน ยังไม่เน่า
มา หาเห็ดเบิ่ง เอามากินซีมึงดูละฮะ
เห็นบ่
มื้อนี้บ่อยากอันนั้นปานใดเนาะ
บ่แดง
เออ ก็ได้อยู่
อยู่ที่รสชาติ
แดงทุกตัว เข่าดิค่ะ หนึ่งแล้ว
หนึ่งแล้ว
เออ หนึ่งแล้ว เอามา โอ้ แดงทุกอันได้คิงเลย สมแม่ค้าแล้วการันตีได้นี่
มันฮ้อนเลย ยังฮ้อนเลย หนึ่งตั้งแต่ 11 โมงพุ้น
เออ บ่อันนั้นติ เอ้า
บ่ได้แล้ว
แล้วก็ยกไปใส่ตู้ทานเอาแต่ ต้องแบบนี้แหละ โอ้ ยังเป็นตากบตาเขียดอยู่ ต้องอีกสักพักหนึ่ง
ตะกบตะเขียดนี่แข็งกระเด็น
พอดีแล้ว
แล้วโพดว่านะ อุ่น อุ่นบ่ได้แล้วข้าวนี่
ข้าวใหม่ใช่ไหมวะ อุ่น ข้าวมันอ่อน ฉันบ่แล้วขนาดนั้น มันเด่นดิ้นว่ะ เค็มเด้ออ้นเด้อ ลาบนี่
แดงหมดทุกอันเลย และมันจะเอาเข้าตู้ไว้ ตู้ก็เต็มแหละ ผ่าแหละ
ผ่าเขาเรียงเรียงเรียงใส่ถาด ถาดน้อย มันเย็นเอาออกมากินแซ่บ
เออ ปาด มีสีนะ มีถ้วย
เค็มอ้นเลย ใส่ตู้ไว้ปะ
คำแห้ง เค็มก็ยังกินเฉย เค็มผัดยังแซ่บ
มือเด้อเล่นดินเด้อ บ่ต้องมาจับเด้อ ได้ยินบ่แม่
เปิดอีหลีแล้วแม่ ล้างมาเดี๋ยวจะ
โอ้ ฮ้อนเด้อ มื้อนี้เด้อ ฮ้อน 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 ฮ้อนแหม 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 อิ่มแล้วบ่ลูก อิ่มแล้วแม่สิปาใส่ตู้ไว้ จักมาอิง จักอันน้ำหลังอันนี้ค่ะ โอ้ยเนาะ ไปนั่งบ่อนใดก็บ่นั่งได้เดี๋ยวนี้ มานั่งเกะกะในหลังแม่นี่ เปลือกมันละเก็บไปให้ไก่ดูลูกดู
อันนี้หวานพอดี
เปลือกมัน เก็บเอาไปให้ไก่กิน ไก่มันก็จะกินแตงโมคือกัน
ให้มันกินเปลือก
เอา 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 กัด นี่ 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 กัดตัวขี้แขวเจ้านี่ กัดนะ เออ กัด คนกันโลด <laughs> ไปกินก็กินขี้แขวเนาะ ว้าว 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 อันนี้สงสัยตกแต่รถบ่ บวมบวม นี่แหละแม่สิลุกหนี นางลุงไปเอาคันซามน้อยๆนะมาไป เทใส่คันซามน้อยแล้วไปตั้งไว้ในตู้เย็น มันเย็นๆ เอาออกมากินแซ่บลูก ได้เงินซื้ออันน่ะ อันปั่นเนาะ เอาไว้ปั่นผลไม้สู่เด็กน้อยกินฮ้อนๆ เนี่ย เด็กเด็กเด็ก มันอันนั้นแท้ได้กับแม่ได้ มันโสแม่แท้ได้แม่ได้ เมื่อคืนนี่เห็นได้จังหวะไห้นะแม่เฒ่าน้อย อ๋อ ไห้อยากอยู่นำแม่เฒ่าน้อย แม่เฒ่าเมือ แม่เฒ่าเมือก็ไห้นำ นำก้นแม่เฒ่า บ่อยากมาอีกแล้วนะแม่ แม่ไปเอาก็บ่อยากมา ติดแม่เฒ่าน้อย แม่เฒ่าน้อยเอาใจเพิ่นเด้ นางลุง นางลุงบ่ฮู้จักคันซามน้อยนะ
ถ้วยก็ได้มั้ง
มันบ่เบิดถ้วยนะ คันซามน้อยขนาดหนึ่ง อันนี้คันมันใหญ่ตัวนี้นะ มันก็เก็บ
เบตเตอร์เจ้านี่ดับด้วยเนาะ
น้าสาวปลูกอยู่หลุมพุ้นเด้
เนาะ ดับมันก็ยังปลูก
โอ้ มีคนกินมันก็บ่นั่นดอก บ่ดับ เห็นบ่
อันนี้ล่าง
รู้จักอยู่บ่
มันบ่ลงถังบ่
บ่ลงดอก อันนั้นแหละ
มันยังหวานอยู่
อ่ะ ยังหวานอยู่ก็กินเลย กะพานให้กินเนี่ย ไปใส่ตู้ อยากแล้วก็หยิบกินโลด ใส่ตู้เย็นๆ ไว้กิน ผลไม้หน้าฮ้อนมีแต่แตงโมนี่แหละ
แตงโมกับหมากนัด
เออ นางลุงว่าอยากกินกวนหมากนัด คือบ่เห็นแต่ลูกในตลาด
มีกวนหมากหนึ่ง
ใส่ตู้เย็นไว้ มันไปให้ไก่นางลุง เทให้ไก่เจาะอยู่ลุง
กินแบบนั้น เอามือไปกินดินเนาะ
อ่ะ เดี๋ยวมานั่งหลังอีกแล้วจังเลย
อ่ะ กิน
ไป เทให้ไก่กิน
น่ะ แม่
เออ แม่สิเก็บเอาไปล้าง
อ่ะ นิดหน่อยนะ กิน ละลาย
เอาผ้ามาเช็ดโต๊ะหน่อยเด้อลุงเด้อ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย
แซ่บนะแม่ แมมเลย